ตำกุ้งสะดุ้งยั่วๆจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล คือเก่าจ้า
คือเก่าคือเดิมครับ เพิ่มเติมคือตำกุ้งครับมื้อนี้ตำกุ้งเด้งๆเลยครับมื้อนี้
ตำกุ้ง ใส่กับ
ขาดแนวหนึ่งมื้อนี้ ขาดคนจอยครับบ่ได้มานำเลิกเรียนค่ำเนาะ
ปูม้าแม่นบ่นี่จ้ะ
แม่นตำใส่ปูม้าแหน่ข้าวปุ้นแหน่
กุ้งแหน่
กุ้งแหน่ครับ แซ่บๆยามมื้อแลงครับมื้อนี้ท่าเพิ่นจนค่ำครับยังบ่ทันมาอยู่ครับ เอ้าแซ่บๆนำกันสามคนครับมื้อนี้บ่ฮอดสี่ครับ
ปลาดำกันมือ
มือเป็นหยังครับ
มือ
อืม
มือดำ
น้องกัน
ยอด
ไง
เปื้อน
ผักบงงามๆครับมื้อนี้
กันบาอยู่นี่นี่
อ่ะบ่หลายครับมื้อนี้พาพี่พาน้องเฮาแซ่บๆครับ
เอื้อยล้างมือเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจในเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็แซ่บๆสามคนเนาะไปบ่หลายใหญ่ห้างครับ หิวแล้ว
เอาหิวไว้แท้
เอาเลยครับน้องกัน
กระเจียว
เอาหยังก็เอาครับ
กระ
ยื้อเอาเลยครับเพราะว่ามือเพิ่นบ่ยาวยับเข้าใกล้ๆครับ
กระเจียวอันนั้น เรียกเรียกเอาตัวใหญ่อ่ะ อย่าเอาตัว
อืม
อื
ใหญ่อ่ะ
ม
บ่อยากบ่เอาตัว
เอาเองเลย
น้อย กระเจียว
ยื้อเอามีแต่ตัวใหญ่ครับบ่มีตัวน้อย
นี่นี่ปูกำปูกำใหญ่บ่กันเอาอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ้าวมันใหญ่กว่าอันนี้อีก
งาม
กะจิกินมันอู้
อืม
อู้ อู้เจ็บเจ็บ
เนื้อหวานแรงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
หวานจุ๊ยๆเล่นบ่
อื
โอ้โ
อ
จานลอยครับ
ฮ
จานได้ฮ่างับงับงับปูงับ
อืม
ให้
ลองใส่ทั้งกุ้งเบิ่ง
ให้ปูกับ
ลวกพอดีเด้งเด้อครับ
ให้ปูงับเลยกับกับ
เอาเด้อพยายามกินปลาเด้อ
กะชิงับพอดำ
<chuckles>
จะชอบงับเลยอืมอืมอืม
ฟ้าวกินนะกันหน่อยเดี๋ยวมันเบิดปานน่ะ
พอดำเอาเอาเอาปูมาให้กันกินตา
น่ะ
งำเห็นบ่
อ่ำเลย
ปูกิน
อืม
งำ
น้องกันกินเป็นบ่เนาะ
กินบ่เป็นครับ
การกินเป็นตลอด
ถ้ากินเป็นได้กินแล้วครับ
นู่นก็ว่า
เอากุ้งให้ก็บ่กิน
นี
อ่ยากกิน อยากกินหยังก็
นี่
อยากกิน
อยากกินกับปูทะเล
เออ อยากกินอันแนวเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นน่ะนะพี่น้อง
เบิ่งเอื้อยนี่กามกามยังคือ
อืมอัวคัก
ตัวใหญ่นี่มันต้องเอาอันนี้มันออก
ปูอัวกรอบๆครับ
กระปอบ กระปอบพี่กรอบเฮ้ย ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ปูบ้า ปูปลาร้า
เอาเลยครับ
ปูปลาร้า
อืม
แซ่บเดะมื้อนี้
อ่า
นี่กินได้หูบเลยครับ
นะ
แสบเลย นี่ก็แสบจริงๆ ฮ่า ต้องเอาพริกมันออกบ่
เอาออกก็ได้
กุ้งหลายแรงพี่น้อง
อือหือ อืม
กินเพื่อคนจอยนำครับมื้อนี้กินเพื่อพี่น้องเฮานำ
แม่นจ้ะ
เบื่อแม่จานน้ำดี
อืม
อืม ตัวใหญ่ อันนี้ก็ตัวใหญ่ๆเลย
อืม ปูม้า
ปูมาอย่างอ่ะ ประกันเห็นปูมาเลย
กินเป็นอยู่บ่พอดำพากินเห็นอยู่บ่
กินอย่าง อืมเป็นแสบ เป็นแสบบ่เลย
แซ่บเดะ
เอา
บ่เผ็ดนำเนาะ
แม่นจ้ะ พอดี
แม่น ไหวเพชรนำ ถ้าสมกันกับมี่พอดพริกเลย
หือ บ่ต้องออกหน้าพอดำว่าพริกนะ เอาโลดครับ
เนี่ยเอาออก
บ่เผ็ด
มันก็เผ็ดแล้ว
หือย้านเผ็ดอีกบ่
แม่น อืม อืม
อืม
กินผักบ่
อืม
ผักบุ้งบำรุงสายตาบ่
ครับ นี่
เดี๋ยวกินให้ก็ได้ตามคำขอ
นี่โต๊ะ ใหม่กรอบแห้งครับ อืม
กินให้เบิ่งไหมเดี๋ยวลืมเบิ่ง
ได้กินแล้วบ่ครับ
อืม
ครับบ่
แบบ
ขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดอะไรนะ
กินกับน้ำนี่แหละ
เด็ดออกครับ
นี่นะ
อืมเผ็ดบ่ต้องกัน
แค่เอาไว้เพชรเลย
บ่เผ็ดนะโอ้พี่
อยากกินแล้วบ่
ปูม้าครับ เนื้อหวานจ่วยๆบ่ว่าสิเป็นกุ้งบ่ว่าสิเป็นปู อืมเมนูเด็กเส้นครับหูคำใหญ่ๆเลยบาดนี้
อื้อฮือ
ตำละ พามก็บอกปลาหมึกมากินน้ำ ปลาหมึก
กินแล้วเด้บ้านนี่ปลาหมึก
เหนือปลาหมึก หึ
แม่น อืม พยายาม ถ้าเหลือผักบุ้งน่ะ ผัดให้กินอีกแหน่เด้อ แต่ก่อนหนูเป็นคนมักกินผัดผักบุ้งแรง
อืม สิเหลืออีกบ่เนี่ยแซ่บแท้ อืม เงาะงามตาอ่อนซ้อนครับ
ใบไผ่เอ็น
อืม ไม่ไปเห็น
อืมคำใหญ่ๆชัวๆคนชั่ว คนใหญ่ คนใหญ่กระดอก
เอาเบิดเลยเป็นได้ฮะ อืม
เบิดเลย
คือเก่งนะวะเฮ็ดคำใหญ่ได้เว้ย
มันก็เบิดเลย
เก่งแฮงอีหลีนะ
ต้องเอาพริกออก
กินเพื่อพี่น้องชัดๆเลยได้นี่
ต้องเอาพริกออก พอพริกออก ต้องเอาผักออกนำ
อืม
จิบ่แซ่บ
<laughs> ตามภาษาคนน่ารักเพิ่นว่า
อือฮึ
ถ้าพ่อดำเอาทั้งกุ้งแล้วครับเนี่ย
หวานจ้ะพี่น้อง
คุณได้กินแล้วยังกระปูนะ
ได้กินแล้วจ้ะสองสามตัวแล้ว
อืม สั่นให้พ่อดำด้วยครับเนี่ย
จ้ะ
อืม
กินก็มันเป็นตาแซ่บแท้
ของสดๆเนาะ หวานหอมเด้ง
อืม ต้นไก่คอมเมนต์
คอมเมนต์ว่าน้องกันกินแซ่บไหมเด้อครับเด้อมื้อนี้ แบบบ่เผ็ดเลยว่ะ
อืม
เผ็ดดี
<laughs>
<laughs> สู้ๆครับสู้เพื่อพี่เพื่อน้องคนว่า ถ้าแม่นยังเว้นนี่แมงวันสิบ่ว่าเลยแหละครับนี่
อือ
อืม
อืม เนื้อกระปูมีเบิดซุอย่างครับ
ทั้ง อันนี้ก็มีจ้ะพี่น้อง
ทั้งไทยทั้งลาวบ่
เบื่อม
ครับผม
เขาบอกคลิปดูจังบ่
แม่น
มาดามเอาไข่เอาไข่มดแดงมากินเด้อ
ไข่มดแดง
อืม
ไข่มดแดงนี่อยาก
น้องกัน น้องกันนี่มักแรง
น้องกันจะกินบ่
กิน
ไข่มดแดงกับแกงหน่อไม้
เออ เอื้ออยากกินไข่มดแดงเนาะ
ยามนี้พอดำหวานบ่มีแล้วไข่มดแดง
เนาะ
เอา
เริ่มสิเหี่ยละ
ที่เฮียใส่ล่ะ อยู่ภูเขาบุญ
หึ
อยู่ภูเขา
อยู่ภูเขา
แมน
ไปบ่เฮาไปแหย่แมลง
แมน
<laughs> ไปแหย่ไข่มดแดง
ไปไข่มดแดงกันปะ
อืม กุ้งอย่างเดียว
อืม
กล้ามน้องกันแน่ๆเลย กันของกันมันบ่นี่
หืม
น้องกันแล้วมากินนำให้เบิ่งครับมื้อนี้ มาเร็ว
อืม
กุ้งครับกุ้งน้อย กระปู <laughs> บ่ผิด อืม
เดี๋ยวกินอันใหญ่บอกกันหน่อย
แซ่บว่ะ
กินข้าวปุ้น
เปลือกมันได้เอาเอาข้าวปุ้นเพื่อพี่น้องนะครับ
บอกกำกินข้าวปุ้นกันกินแต่แต่กุ้ง
อืมอืมกุ้งเนี่ย
อ้าว
อืม นี่
อ้าวกุ้งเหรอ
โอ้หลายโตครับ โลกว่าๆครับมื้อนี้บ่
อะไรตัวแท้
นี่ไงกุ้ง
ฮอดสองโลดอก
อ่ะ
เอาขอบคุณ
หือ
เอาขอบคุณ กันขอบคุณใหญ่ไง
ฝากกินของกันเบิดปลาได้นี่
<laughs> กำลังได้กินตัวเดียว พอดำกินเบิดปลาครับมื้อนี้บ่เป็นหยังมากินใหม่อยู่เรือนเนาะ
แมน
บอกว่ามันสิเผ็ดเพิ่นก็อยากมานำครับ กินได้บ่กินได้ว่าซั่น บางคนเพิ่นก็ว่าเฮ็ดบ่เผ็ดแหน่ว่าซั่น เฮ็ดได้แล้วเทลงเบิดแล้วเนาะ
บ่เผ็ดมันก็บ่จ๊วดแหมพี่น้อง
แซ่บๆจวดๆครับ บักพริกแห้งครับ อืม ของมันสดมันละใหม่เนาะ ใหม่จากรถสดจากทะเลบ่เพิ่นว่า
ไปทะเลปะ
อื้อบ่ทันเคยไปจักเทื่อครับทะเลก็ได้
ไผอยู่ใกล้ทะเลก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งแหน่เด้อจ้า
อืมพอดำเฮือฟดเอาได้แม่ระเบ้อ
อุ๊ย มันกินบ่ได้แหม
ระเบ้อระเบ ระเบ้อระเบ สู้ครับ
แล้วน้ำกันมาเนี่ย
ตัวสุดท้ายให้ระเบิดแล้วครับนะ
เอื้อยน้ำเนี่ย เอื้อยเติมน้ำเหมือนกันเนาะ
นี่นำบ่
บอย
อ้าว ถ้าบ่เบิดตอนนี้บ่ให้เมื่อนำเด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ เอาอีก ของพ่อดำ ตัวใหญ่จริงๆคือกันครับ อิ่มบ่คนหมุน
อืม อิ่มแล้วจ้ะ
โอ้สามคนก็เบิดคือกันเนาะ
ในระหว่างน้องวุ้นอิ่ม น้องวุ้นก็ ขออนุญาตขายของแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง น้องวุ้นสิขออนุญาตขายไข่ แคบหมู
อืม
และก็
อิ่มละ
หมูยอเด้อจ้าพี่น้อง หมูยอนี่
โอ้อยู่พี่
พ่อดำ หมูยอจักบาทนะ
สิบทอนสามร้อยห้าสิบบาทครับ
อ้าวว้าว
โอเคพี่น้อง สิบท่อน สามร้อยห้าสิบบาทจ้า
อืมเอา
ไผสนใจสินค้าตัวใดก็พิมพ์ว่าสนใจแล้วก็ชื่อสินค้าเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง อืม
เพราะว่าน้องบุญน้องว่ายเป็นผู้ตอบเด้อครับเดี๋ยว <laughs> บางเทื่อตอบช้าครับ บางเทื่อตอบช้าเพิ่นว่า
เอาพริกมันออก
จักสิตอบแนวใดเว้ยเพิ่น <laughs> ถ้าถามพ่อถามแม่ซะก่อน บางเทื่อ บางเทื่อพี่น้องพิมพ์เข้ามาพัด เปิดอ่านแล้วคือมิดเนาะว่าซั่นแท้จริงเพิ่นยังท่าถามอยู่นะครับ
รำกันปิดปากเอิกมันเด้อ
เออๆคักบ่
<laughs> ถือว่ามารยาทหลายเดะนี่พี่น้อง คือน้องปิดปากนำไง
อื้อหือแซ่บๆสามคนครับมื้อนี้
ตัวนี้บ่เบิดบ่ต้องเมือเลยน้องกัน พ่อดำบอกนะ
อืม
งับเข้าโลด
ได้กินกุ้งสองตัวครับมานำหมู่
ยุงกัดกันอ่ะ
ฮ้วยยุงมาบ่
ยุง
ยุงมาก็ฟ้าวเมือแล้วซะค่ำแล้ว
เอากินเร็วๆ
เอ้า มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ในเด้อครับเด้อ
อิ่มแล้วไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องฮักนกชาแนลนำ
เลยกินเลยนะเลยไม่กินเลย
เอา <laughs> เอามื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เด้อครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจพอแล้วบ่กินก็ได้
กินเลยนะ อยากกินอ่ะ
เอาฮึบ
ย้านบ่ได้เมือนำหมู่
หืมคือเฮ็ดแซ่บนะครับแซ่บบ่เอามื้อนี้ก็กินเพื่อพี่น้องเลยนี่เนาะ
บักพริกติดหูติดตา
น้องกันกินเพื่อเด้อครับมื้อนี้
โอ้
พริก
ย
พริกที่ขี้ชบ
ติดไปเบิดจ้ะ
<laughs> เผ็ดอยู่บ่อย่าไปเช็ดตามันสิแสบเมื่อบ่
ตาพันใหญ่ใหญ่ซ้ำ
เมื่อบ่ครับมีแต่บักพริก <laughs> แล้วเช็ดบักพริกมันเลยพริกติดมือ
ติดผู้อื่นเบิด
เอา มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานบมือได้แม่เฮ็ดหยังขอเสียงก็ว่าเพิ่นได้แม่
หือ
ขอเสียงนะครับแล้วว่า
ขอไลก์แหน่จ้า
เอามื้อนี้ก็ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ